บ พ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักหักแพง ไปพี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ สิพาพี่พาน้องไปรับ แม่ครัวมนมาแล้วพี่น้อง มาแล้วไปครับลิลลี่กับน้องมาหน้านอนพี่น้องไง ฉันอยู่น้ำหน้าสาวคนพี่น้อง ลิลลี่สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ ไปพี่น้องเฮา ก็เพิ่นว่าเพิ่นนั่น มาฮอดอัน ด้านแล้วว่าท่านกำลังมีข้ามข้ามจากด้านลาวมาด้านไทย อ่าบ่าวเพชรเพิ่นก็โทรมาบอก พอดีบ่าวเพชรก็เลยสิออกไปลัดนะพี่น้อง ถ้าเกิดว่า อ่ากาไว้เพิ่นมาฮอดฝั่งไทยเฮาปั๊บบ่าวเพชรเอารถไปจอดทับปุ๊บนะพี่น้อง เออเพิ่นก็วางซั่นละ คันบ่ค่อยไปบ่ทันใจเพิ่นน่ะสิบ่ดึกให้ดินเลี้ยวนะ <laughs> เมื่อมันส่งลูกมาเพิ่นนางขาขึ้นห่างขาแล้วว่าซั่น รถก่อยกับน้ำมันหมดก่อนก็เลยเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง ไปไปครับเพิ่น เพิ่นก็สิม่วนเนาะเพิ่นไปสองคืนพี่น้องเลยที่แรกเพิ่นว่าสิมาตั้งเมื่อวานนี่ดอก ว่าสิมาตั้งเมื่อวานวันนี้ลุงเพิ่นมันว่า อันเพิ่นหดผักหดสวนเพิ่นย่างน้ำสวนเลยบ่ได้มาส่งกัน ก็เลยนอนอีกคืนนึงก็เลยมายามมื้อเช้า เพิ่นก็คือฮอดลูกเพิ่นน่ะมันโทรมาเว้ากันจนจะบ่ได้รับได้นอนบ่ล่ะ ลูกเพิ่นก็ยิ้มใส่เห็นเมียแล้วก็เอามือไปลูบหน้ามือถือ <laughs> ไปพี่น้อง ไปทับเพิ่นมานี่ เมื่อนี้ก็ เป็นเมื่อที่ ฮ้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อากาศมุกดาหารนี่ก็โอ้ น่าจะฮ้อนแห้งอีกวันหนึ่งครับผม น่าจะฮ้อนจริงๆวันนี้ ไม่ลมด้วยนะ <laughs> แล้วก็จะเลี้ยวไปทางนครพนม นะพี่น้องนะสองแล้วนะครับ ไฟแดงที่สองก็จะบอกตรงไป สวรรณเขตเลี้ยวซ้ายคำชะอีแล้วพี่น้อง อ่าอันนี้ไฟแดงที่สองแล้ว ช่วงแมบ สิบล้อคันเบลเลอร์เลย โอ้รถก็ติดไฟแดงหลายทำไม เจ้าจะไปเที่ยวงานไทยนอนนี่เนาะ วันนี้ขึ้นหลายก็คู่มือเลยเพิ่นได้ไปเล่นน้ำมันพี่น้ำน้องเพิ่นมันคือสีมวนเนาะพี่น้องเนาะ น้องม่อนก็เลย พอเห็นมันลงคลิปมามันชนตะแก้วเด้มันธรรมดาเด้ทุกมือนี่ ลิลลี่เจ้าเห็นหน้าสาวเจ้าไป ทุกวันนี้มีแต่ชนแก้วนะ เออว่าธรรมดาเด้ แอนเพิ่นกำลังลึง อ่ามูลพายกินมันกัน อ่ากินนะคือว่าละเพื่อสังคมน้อยลี่เนาะ การเข้าสังคมมันนั่นก็ต้องกินแน่พี่น้องมวนครับ ญาติพี่น้องครับ หมู่เพิ่นนะหมู่เพิ่นก็มาเล่นนำ อันเห็นมันได้คลิปนี้ไหนมันก็ชนแก้ว เพิ่นกินน้ำโออิชิบ่ <laughs> เบียร์ว่ากะตีกินน้ำเขาไปยังทันละพี่น้องไปไฟเขียวแล้วเราก็รีบไปพี่น้องครับ พี่น้อง ไฟเขียวเราก็รีบไป ถึงไฟแดงที่สามแล้ว ไฟแดงนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะพี่น้องนะ เราจะเลี้ยวซ้ายไปยัง สวรรณเขตพี่น้องเลย สี่แยกโคกสุวรรณว่ามันเดินว่าว่าไปก็เห็นมันเขียนไว้พี่น้องก็เลยอ่าน เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะพี่น้องนะ เราจะเลี้ยวซ้ายไปยังท่าด่านมุกดาหาร ที่เรามากินข้าวประจำ เดี๋ยวมาไปเทเบื้องร้านที่มาไปกินข้าวประจำนี่ไงไก่ย่างเพราะวันนี้ไม่ขาย ไปพี่น้อง เดินหน้าต่อนี้ก็จะเป็นทางที่เพิ่น กำลังพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมันจากเสียนี่ หนทางลัดไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ ข้ามมาจากลาวมันแล้วก็เจริญอะไรพี่น้องว่าไปเจไทยเบิ่ง พี่น้องกันว่า นี่พี่น้องเบิ่ง อ่าเบิ่งความเจริญพี่น้อง อ่า เบิ่งความเจริญพี่น้องเลย มาถึงแล้ว พี่น้องเลย มาฮอดแล้วพี่น้อง ด่านมุกดาหาร อืม เราต้องขี่ช้าๆเด้อพี่น้องเพราะว่า รถหลายช่วงนี้ มีแต่รถสิบล้อเขาเจ้า เขาเจ้าจะไปส่งสินค้าพี่น้องครับ น้องมานาเห็นก็โอ้ยกลัวไม่ได้ไปแล้วน้องมานา คิดว่าจะได้ไปลาวอีก <laughs> จำได้ได้กันว่าพี่น้องเลย รถสิบล้อพี่น้องเลย เข้าไป แล้วก็จะไปเลี้ยวข้างหน้านะพี่น้องนะ อ้าวโอเคฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วว่าเบียร์เคยได้ไปรับน้องมนต์ก่อนเพิ่นอยู่จุดใดบัดนี้เนาะ
สบายดียามเช้าพี่น้องป๊าดตัวผักเพิ่นผักจังคือหัวกุดบ่ได้ตัดกินไปแล้ว สมบูรณ์แท้เลยพี่น้องของต้นบักเล่นเพิ่นปลูกเป็นเรียงเป็นแถวเป็นเออโหยวางระบบว่าซั่นซะ แบบมักเพชรพี่น้องเพิ่นปลูกใหม่เพิ่นลื้อพวกมักถั่วมักแตงออกเพิ่นปลูกมักเพชรเพิ่นบ่ให้พื้นที่ว่างเลยนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง คักเลย ผักแพรวนะพี่น้องแตกว่าสั่น เก็บจะต้มไก่เนาะโอ้ยแซ่บขนาด ผักบัวเพิ่นพี่น้อง ไผเก็บก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย อืม มะเขือเทศพี่น้อง ต้นมะพริกเด้อพี่น้องต้นมะพริก เป็นป่าเลยเพิ่นได้ขายคู่มือได้พี่น้องเอ้ยคนในบ้านนี่เขามาซื้อ ขายคู่มือเลย เพิ่นเก็บมะพริกขายในมือเป็นร้อยสองร้อยบาทพุ่นนะแต่ละมือนะ เออเขาก็ตั้งให้เพิ่นแน่พี่น้อง พันธุ์หยังเด้เนาะอันนี้เนาะเขามันใหญ่เนาะอันนี้ ป้าพันธุ์ใหญ่เด้อนี่เนาะ พันธุ์เมืองนอกบ่จักกันนี่ เบิ่งหน่วยมันก็เป็นแปลกๆหน่วยใหญ่ๆแหลมๆ กูสิไปส่งพี่น้องข่อยก็อาบน้ำแล้วเรียบร้อย หรือเอากระเป๋าเรืองนำเด้อ
เออนะเก็จัดใส่
อืมจัดใจ
จัดมันเรียบร้อย
อืม
ตัวตรงถึงเลย
มีกระเป๋าเสื้อผ้ามาหน้าดิพี่น้อง ของพ่อเพิ่นก็ของมาหน้ามาเที่ยวก่อนนะ บ่ได้เอามือ
ได้ว่าเครื่องมึงบ่ได้เมื่อเนาะ
บ่ได้เขือผ้ากูอยู่นี่บ่ได้เอามือ อืมก็ค่อยมาดูก็ดอก ขั้นห่อไปห่อมาเดี๋ยวเอาของมาหน้าเมื่อ มาหน้าอยู่พุ่นกันมันมีแต่กระโปรง อืม
ฮอดฮอดก่อนแล้วจะลงไปวัดจะทัน
คนหลายหลาย
มาลูกมานั่งนะแม่ ไปกับวัดจะทัน ข้าวจี้ข้าวจี้ก็บ่อ้าว
มาถึงแล้วเอ้ยคิดถึงจังเลย
ครับพี่น้อง
คิดถึงชุดเหลือง คิดถึงจังเลยไปขึ้นรถมานี่ดูดขวดนี้ละ อืมว่าปนาเป็นบัตรมากเลยนะเนี่ยอืม อืม อืมอืมอืมเออ เด็ก
เอาเดี๋ยวนะ
คือทอดมาหน้าน้อยคือทอดมาหน้าน้อย <laughs> หน้าใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ผมกะคนหลายหลาย สองคันรถข่อยซ่ากว่าหมู่ข่อยนะ
อ่า เขาเจ้าลังมาเฮ็ดงานบ่แม่
โอ้ยอันคนไทยเพิ่นไปเที่ยว
โอ
มานำกันนั่นแหละ
้
เขาไปเที่ยวกัน
เพิ่นหยุดหลายวันเนาะ
อืม ทั้งไทยทั้งลาวล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนซุมเจ้าถ่าข่อยโดนบ่ดิ
โอ้เป็น
ข่อยเห็นอยู่ลิลลี่ลงจากรถมาส่องเมืองข่อยข่อยแนมเห็นอยู่ข่อยอยู่เทิงนะ
เกือบ เอาติ
อืม
เอาตึกเจ้าก็เลยเลยหาในนั่นอยู่หั่นดอก
แม่น
แต่ว่าแม่เห็นรถลูกข่อยจอดท่าแต่รถมาเนี่ย
เห็น เห็นรถมุเจ้าจอดถ่าข่อยอยู่ อ่า ธรรมดานะข่อยสิมาโดนแล้วข่อยข้าเอากระเป๋าไปเมียนแต่แก่นะตอนแรกนะข่อยสิฮอดคิวข่อยแล้ว มันว่ายากกระเป๋าข่อยแล้วเอากระเป๋าไปเมียนท่าวันหนึ่งเอามาตัดหน้าข่อย
อืม
เออ
อืม
ข่อยก็เลยขี้ข้านหัวซ่าพี่น้องเลยเขาก็เลยเอาให้มันไปซะมันเป็นผู้ชายมันบ่เสียสละให้เฮาเออ
อืม
ให้มันต่อแล้วข่อยก็เลยย่างไปต่อแถวใหม่อีกสิบกว่าคน
อ่า
เออ อันตัดหน้าเฮาหน้าดื้อๆเฮ็ดหน้าเฉยๆเจ้าเลยนะ
เออ
ถ้าไม่นะบ่อยู่ในอันมองจ้ำบัตรน่ะตีถ้าอยู่ข้างนอกน่ะข่อยสิด่าเอาคักๆอยู่ เออ เออ มันฮู้จักหน่อย มันฮู้จักข่อยหน่อยเกินไปแล้ว เออ ไม่อยากเว้าดอกเขาก็เลยอ้าขี้ข้านเว้า อืมอ้ายอันหนึ่งว่าพี่มันมาต่อน้ำอ้ายก็ได้ล่ะมา
จริงๆแล้วคนมาจากควมเนาะ
แมน
เนาะ
อ้ายอันหนึ่งแล้วบอกว่ามาต่อน้ำอ้ายก็ได้บ่เป็นหยังอ้ายฮอดคิวเจ้าแล้วข่อยบ่อยากตัดหน้าเจ้า อืมข่อยก็เลยวางสิบัด
ก็เฮาเฮาบ่ให้เกียรติเขาเนาะ
แมนเดี๋ยวข่อยไปต่อข้างหลังเลยก็ได้บ่เป็นหยังว่ะ อืมแล้วก็แนมมึงอยู่ได้แนมเบิ่งบักกันนะฮะ
อืม
อืม เว้าแล้วก็สิเว้าพื้นซะดอกพี่น้องเอ้ย
เออเฮาเฮาเฮาจนอยากอายแทนเนาะแบบ
โอ้ยเฮ็ดหน้าซื่อๆบื้อๆเลยพ่อ
เฮ็ดหน้าแบบ
เป็นผู้ใหญ่นะคนประมาณสี่สิบปีนี่แหละ
เขาเข้าใจเขาเข้าใจ เออเฮ็ดหน้าแบบว่ารับรู้หยังเลย
เออ เออบ่รับรู้หยังเลยคนลาวคือกันนี่แหละพี่น้อง
บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหน้าแบบว่า
อืม ข่อยนักอันฮอดคิวข่อยน่ะประมาณสองคนข่อยมาถือกระเป๋าอยู่เนาะข่อยก็เลยเอากระเป๋าไปวางก่อนเพิ่นมามาตัดของข่อยเลยคิวของข่อยนั่น
เฮ็ดหน้าสุรูเลย ตัดต่อหน้าเฮาเลยนี่นะ
เออข่อยละแน่มึงหน้าเพิ่นข่อยก็รับตั้งแต่ตีนสุดหัวหัวสุดตีนเออถ้าแม่นบ่อยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่นี่กูสิด่ามึงก็คักอยู่ว่ะเออ
<laughs>
เอออันนี้หั่นแหละ
เวยเกียรติสถานที่เนาะ
ให้เกียรติสถานที่โวยวายบ่ได้พี่น้องเออไอ้ไอ้อันผู้ข้างหลังมันก็เลยว่ามามาเข้าทางไอ้ก็ได้ว่าบ่เป็นหยังไอ้ว่าเดี๋ยวอันข่อย
ว่าผู้เพิ่นดี
เออ เราเราเราก็เล่า
แล้วเรารู้จักมันว่าว่าเจ้า
เออแล้วก็แน่มึงมันคือกัน
เออ
เออเขาบอกบ่เป็นหยังก็ได้อ้ายฮอดคิวเจ้าพอดีล่ะไปเลยว่ะเดี๋ยวข่อยต่อหลังก็ได้
บ้านผู้เพิ่นดีเห็นบ่
เออ แมนผู้เขามีมารยาทว่าซั่นซะ เป็นผู้ชายยังบ่เสียสละ
เอาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่าวเพชรก็จะบอกพี่น้องว่า
ป่ามันก็เปื้อนขนาดเนาะ
ไม่ต้องงงนะครับเพราะว่าคลิปจากบ่าวเพชรถ่ายไปจากบ้านแล้วก็สาวมนถ่ายมาจากลาวเอามารวมกันให้พี่น้องดูเป็นคลิปเลย
โอ้ย
จะได้ดูทั้งสองประเทศไง
เอาเหรอ
อืมเอาเราก็จะมาจบคลิปที่นี่เลยครับผมโอ้ยลูกข่อย ก็ตานั่นก็ลงก็เขียนแล้วเนาะ
ว่าพี่ทุ่งสภา
เพิ่นก็ได้เอียงมา
โอ้ยไม่ได้ยังดอก
ของฝากของตอนได้แต่พักพี่น้องเลย
บ่ซื้อยัง เออ ซื้อผักซื้อแต่ผักค่ะ
อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะสวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย